ผมเลือกที่จะดื่มกาแฟสุขภาพ DEE COFFEE กาแฟตัวนี้ช่วยซ่อมแซม และก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย รวมไปถึงเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับผม เพราะกาแฟสุขภาพ DEE COFFEE นะครับ มีสารสกัดจากธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อร่างกายถึง สามสิบห้า ชนิด ถั่งเช่า รังนก เห็ดหลินจือ อะเซโรราเชอรี่ และคอลลาเจนไตรเปปไทด์ และยังมีสารสกัดจากธรรมชาติอีก สามสิบ ชนิดที่ดีต่อสุขภาพ และที่สำคัญไม่มีน้ำตาลและก็ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยครับ หอมอร่อยดื่มง่ายไม่มีกลิ่นของสมุนไพรมารบกวน ให้ DEE COFFEE ดูแลสุขภาพคุณและคนที่คุณรักสิครับ สุขภาพดี กาแฟดี ต้อง DEE COFFEE อืม อร่อยด้วย